สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะคะเนาะอาจสิมืดๆแหน่เด้อค่ะเด้อตอนนี้ ก็ใกล้สิค่ำแล้วค่ะเบิ่งค่ะตะเว็นมืดแล้วค่ะ รถไถก็เข้ามาแล้วค่ะ เข้ามาหม้องพักแล้วเนาะค่ะเนาะ คันแรกที่มาเด้อค่ะเด้อ JONE DEERE หกห้าค่ะโอ้คือมืดแท้เนาะ ถ้าอากาศบ่มีแดดจั่งซี้นี่ มันคือมืดแท้ล่ะฮึ คือบ่แจ้งให้จักหน่อยสะท้อนแสงบ่ เนี่ยค่ะ John Deere ห้าศูนย์หกห้า อี ค่ะมากวนหมู่แล้วค่ะ เขามาหม้องพักแล้วค่ะ กับแก๊งรถไถสายลุยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้บุกผานสามอยู่ค่ะ บุกผานสามบ่ทันได้แล้วค่ะ ดันแล้วแล้วสามร้อยไร่ อ่าคูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ค่ะ สำหรับมื้อนี้งานเข้าอีกแล้วเด้อค่ะ งานเข้า New Holland ค่ะ ลูกปืนแตกตัวละค่ะ มื้อวานนี่เวทแตกมื้อนี้ลูกปืนแตกเอาจัดไป นี่แหละค่ะหม้องพักหม้องเซาบรรยากาศเนาะค่ะเนาะริมมูลยามแลงกับแก๊งรถไถสายลุยค่ะ มาต่อด้วย John Deere เกียนหาค่ะ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี ค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ แก๊งรถไถสายลุย รอ New Holland เนาะค่ะเนาะ New Holland มาหลังหมู่ค่ะ ลูกปืนแตกเอาเมื่อกี้นี่ค่ะ เอาเอา มาสิพาไปเมืองทีละคันค่ะ สำหรับผู้มักรถไถเนาะค่ะเนาะ ก็รถไถ เอฟ ซี รถไถขอบคุณหลายๆแล้วค่ะเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่ติดตามรับชมช่องไหลธนพรมาด้วยตลอดขอบคุณอีดีจากใจเลยจ้า นี่ได้มันมาพร้อมตัว คนขับรถไถก็ได้มันมาพร้อมตัวจ้า จอดเรียงกันแล้วจ้า John Deere ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ John Deere ห้าศูนย์หกห้า อี จะบ่ต้องมาเยี่ยม ไหนล่ะมันได้หลายบ่นั่น นี่แหละค่ะ
จ้า
หกห้าก็ได้มันคือกันจ้า เอิงแปดแปดหาเขาได้มันบ่นั่น
มีแต่หวยใหญ่
ไหนแปดหาเจ้าได้มันบ่ เจ็ดหาเจ้าได้มันบ่
หัวหน่อยนึงครับหัวหน่อยนึงนะ
ไหน ปาด หัวนี่คุ้มเลยปาดเจ้านำเอาหม่องมันแตกออกบ่นั่น อู้ได้หัวบักใหญ่เลยค่ะมันแซงค่ะมันแซง เขาเก็บมันแซงมาพร้อมค่ะ ถ้าแม่นภาษาทั่วๆไปภาษากลางเนาะค่ะเนาะเขาเอิ้นมันนกค่ะมันนก แต่ว่าบ้านตุข่อยเอิ้นมันแซงอู้ได้แต่หัวใหญ่ๆเลย อืม พู้นน่ะได้แต่หัวใหญ่ๆเลยค่ะมันนกอย่างแซ่บเด้อค่ะนี่ เดี๋ยวสิให้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหวานให้กินค่ะ แม่ครัวข่อยก็กลับบ้านแล้วโอ้ปาด New Holland หมานอีกแล้วค่ะลูกปืนแตกยกผานใส่ อันนี้มาเลยค่ะ อารมณ์ดีมาพร้อมตัวร้องเพลงมาพร้อมตัวนั้น มาค่ะเมืองนิวฮอลแลนด์ มาค่ะเมืองผลงานนิวฮอลแลนด์มือนี้โชคมานิวฮอลแลนด์ค่ะ มือว่านนี่เวทแตก มือนี้มาเมืองเลยค่ะนี่ นี่ เห็นบัว ไปยกข้างขึ้นมาบัว ใบถ่าย ปืนแตกกันตัวค่ะ
แต่ตอนนี้
นี่แหละค่ะ นิวฮอลแลนด์ค่ะ ของไหลธนพรจ้า นี่แหละค่ะติดสติกเกอร์ไว้พร้อมค่ะยานขับบุหู
หูแต่แม่เซียว
ไหลธนพรค่ะ มือว่านนี่เวทแตกมือนี้ลูกปืนแตกเนาะโอ้คักอยู่
แล้วแม่เจ้าบ่ถอดลูกปืนเบิ่งเบอร์ตี
คักอยู่ดอกเนาะนิวฮอลแลนด์นี่ นี่ค่ะจอดเช็ครถเช็คหยังกันแล้วค่ะก็กสิเป่ากองเป่าหยังเมืองรถเมืองหยังกันเตรียมพร้อมมืออื่นอีกค่ะบ่ทันได้แล้วค่ะ
งั้นมาให้ไปซื้ออยู่นั่น
นี่ค่ะบรรยากาศริมมูลค่ะ
บอกกันไปบ้านไปหวนไปซื้อเลย
นี่ค่ะแคมนอนค่ะแคมนอน
ย่านลืมจิเนาะ
น้ำร้อนกระห่างแล้วถึงลมมือเดียว
นี่ค่ะสมาชิกค่ะสมาชิก
ฝนตกฝนตก
นี่ค่ะ
ตกใจดัง
มันของ ของเชื่อมอยู่แล้วมันหาย
เนี่ย
อืม
อิหยังล่ะตาแมว
หายแล้ว
เฮ็ดใหม่
อีหยังหาย
ตัวขำคัดไทย
เชื่อมอยู่เนี่ย
ตัวอันไหนก่อนตานิด
ตัวเชื่อมคัดไทยมันขอเชื่อมบางเทียม
อืม
มาแล้วติดเครื่องยกหางให้ดู
บัว แต่ละคนงานเขามันสุขันบัวปะตานี่
ก็เอาเบอร์มันไว้ อืมดีเนาะ
นี่ค่ะ จัดการแล้วค่ะนี่ โอ้ ทรงทะมัดทะแมงแท้อะ โอ้ พุ่นน่ะ แข็งแรงเด้พุ่น
ให้เมียครับมือเดียวบ่หมานเลยครับ ครับได้บ่พอร่องลูกปืนแตกเลย
จะมาเว้า อืม
คือโคมเขียวแต่ว่า
โอ้ ลูกปืนแตกเนาะ เป็นลูกปืนจ้า
คือช่างแท้ ฉันขึ้นมา
หกหาเป็นหยังน้อนั่นน่ะ เจ้าเป็นหยังตาหยัก
เห็นเขาสมก็อยากสอบน้ำเขา
ยังเขาสมก็อยากสมน้ำเขาอยากเขาได้ลื่นอีกเนาะเจ้านี่
เท่านั้นแล้วเบิ่งเว้นนี่เห็นเขาเทียมกันยังเทียมน้ำเขาเนาะ
อืมเนาะ แต่ละคัน บางเว้นเขาเชื่อมก็เชื่อมน้ำเขา ยามแลงเขาแตกก็อยากแตกน้ำเขาอีก เป็นหยังล่ะ
ใส่น้ำมันค่อยแตก
สายน้ำมันแตก
เออ
เปลี่ยนติบัดนี้
ค่อยซ่อมแล้วเสื้ออะไรมาใส่มาเนี่ย
อ๋อ ซื้ออะไรมาใส่ โอ้ จอนเดียร์สายน้ำมันแตกค่ะ หกห้า
กูสีมันหน่อยแต่ว่ามันต้องเอาเล็กขนาดนั้นเนี่ย เล็กมันก็เห็นบ้านไหม
โอ้ใหญ่โพดเด็กแว้นนี่นะ
ทรงบ่มีตัวส่ง
โอเคก็ เดี๋ยวค่ะ ช่างใหญ่
นี่บ่
ประจำแก๊ง
สร้างมัดเถาะ
ช่างใหญ่ประจำแก๊งเลยค่ะนี่ เคยเห็นบ่ ขนาดถือน่ะเป็นระวังแล้วเด้นี่ อืมติดจนได้ เดี๋ยวเซ็ตมือก่อนค่ะ นี่ล่ะค่ะ มื้อวานเปลี่ยนเวทใหม่ค่ะ สองพันห้าค่ะ มามื้อนี้ลูกปืนแตกค่ะ
มันจิ้มเนี่ยมันออกดี สามเจ็ดแปดศูนย์ ก็แต่มันมีสองสอง สองสองเจ็ด แปดนี่ ตัวเก้า อืมตัวตั้งหนาเป็นตัวตัวอย่าง เรื่องตรง มันโตโอ้ ห้าสองสองเจ็ด กินเลยแบบ กินแล้วกินมันบ่มีของตีนำ ปกติปาดนี่เป็นรองไว้ปาดรองปาดมันเลย เวลาเราตีห้องมีจังหวะตีได้ มีขยับเลย มันมีหมองแงดขยับเข้ามาตีได้นะ อันนี้แม่งอยู่ปูเสมออยู่นี่เคยตีได้อยู่ ห้อยมันกินทางนี้กินโยกห้องมันกินโยกของ
โอ้ย
ใช่
ฝั่งทางนี้ก็เฮ็ดคือกันค่ะ อืม เป็นมัวๆกล้องคือบ่จับน้อ
เว้ยออกให้ตรง
<coughs> นี่แหละค่ะแก๊งรถไถ
เห็นหรอมันเตี่ย
เฮ็ดงานบุกงานหนักก็ธรรมดาแหละเนาะค่ะเนาะ
อยู่ไส
ซ่อมไปนำค่ะ เทิงได้เทิงเสียค่ะ เป็นธรรมดาค่ะ เอาเอาเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อสำหรับแก๊งรถไถสายลุยค่ะ อ่ะสี่คันสามรุ่นสามค่ายเนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้นะ
นี่ค่ะ จอดพักจอดหยังกันแล้ว เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทุกๆคนนะคะเนาะ ซ่อมไปซุมื้อเลยค่ะซ่อมซุมื้อเลยค่ะซั่วสิแล้วงาน ไต่มาเนี่ยซ่อมไปเนี่ยไปจั่งซั้นติเนาะค่ะเนาะเป็นธรรมดาแหละค่ะ จอดพักกันแล้ว ซ่อมก็ซ่อมไปค่ะ มื้อวานเบรกแตกมื้อนี้ลูกปืนแตกเอาเข้าไปค่ะ New Holland ค่ะ
พี่เอาสกัดหน่อยเนี่ย
อยู่ไหน
อยู่ในกล่อง ไม่นั่นหรอพี่ เอากูเมียเอากูเมีย
ติดเครื่องก็แม่ตีตื่นเต้นอยู่นะ ยังก็ตี
เอากูเมียเอากูเมีย อย่างงี้เอากูเมียเอากูเมียอยู่ที่ เอาหยังอะดิเอากูไปหาหมอ
เจ้าอ่อนวะพอ
นี่วิวิธีเอาออก เดี๋ยวกันสิพลิกหลาย
มาค่ะมึงวิธีเอาออกค่ะ วิธีเอาหยังออกตะหยัก
หมอนรองลูกปืน
วิธีเอาหมอนรองลูกปืนออกค่ะ เอาออกยากคือกันเด้อค่ะนี่
นี่เดี๋ยวต้องเอางานไปที่ยีตัวนี้ก่อน
หมอนรองลูกปืนนี่ค่ะหมองมันเอาออกยากนี่ค่ะหมองมันใส่ยากอยู่นี่ เขาออกจั่งซี้ติตะหยัก
ออกสิเดี๋ยวมันบ่มีหม่องอันนี้เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจัดเจาะไป แก๊สเฮาก็มี
โอ้ ไปบ้านเอาแก๊สเจาะมาอีก
เจาะผ่าครึ่ง
อืมเจาะผ่าครึ่ง
ตัดแมง ไปหาลำไดกันมัน
พี่จ้างเอาออกยากเนาะ เอาออกง่ายบ่ล่ะนั่น
ต้องคนหนึ่ง ตีออก
นี่นะคะเคาะออกเคาะออกค่ะ มาเบิ่งวิธีการเอาหมอนรองลูกปืนออกเนาะค่ะเด้อลูกปืนแตกสิเอาหมอนมันออกได้จั่งไหน นี่เด้อค่ะ คอยแซะทีละน้อยค่ะ นี่เด้อค่ะ
ขยับออกแล้วไอ้เหรอ
อืมขยับออกมาหลายแล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิหลุดออกง่ายเนาะนี่เนาะ
เอาไอ้ สกัดอีกตัวมาดูอยู่เทิงรถ
เดี๋ยวเข้าที่
แม่นห้องละตีออก
นะคะช่างใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ค่ะช่างประจำแก๊งค่ะ งัดออกงัดออกอยู่ค่ะ เป็นหยังบ่ล่ะ แตกติ ฮะ
บา
ฮะ
บา มันแตกแล้วมันกินบาวะนาย
ก่อนมา
แตกกินบา
กินแล้ว มันแตกโดนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องอีกแล้ว
อ่าติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งวิธีการเอาหมอนรองลูกปืนออกนะคะเนาะในคลิปนี้เนาะค่ะเนาะบ่ทันได้ออกได้ค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าจ้า
จะว่างกันแล้วที่ออกเดี๋ยวนี้
ฮะ ถ้าออกเดี๋ยวนี้ก็สิบ่ได้ต่อคลิปหน้าให้พี่น้องข้อยเบิ่ง ถ้ามันบ่ออกง่ายข้อยก็สิต่อคลิปหน้า
นั่นน่ะมันงึกงักงึกงักอยู่
ใกล้ออกแล้วค่ะ
เข้าแล้วบ่ตัวนี้
มาค่ะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า